อันความลับป่าลับแลที่แท้นั้น สารพันมากมายไม่อาจรู้ ทางเข้าออกพิศวงงงน่าดู ทุกประตูมีรอยเลื่อนอันลวงตา ประตูหนึ่งชื่อสุสานจะเปิดแง้ม ทุกคืนแรมมืดมิดสนิทหนา จงรีบเร่งเข้าออกเพราะเวลา มีแค่โมงห้าเวลาเพล
อัคคีนายได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ไฟกำลังจะบอกข้า
ไฟพูดได้เหรอ
ถ้ามีใครพูดอะไรหน้ากองไฟข้าก็จะได้ยินเพราะว่าไฟจะเชื่อมกันรับรู้ถึงกัน
เดี๋ยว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 นี่นายจะบอกว่ากองไฟนี่ทำหน้าที่คล้ายๆลำโพงเนี่ยเหรอแล้วเวลาใครพูดอะไรอยู่หน้ากองไฟเหมือนพวกเรานายก็จะได้ยิน
ใช่
แล้วเมื่อกี้นายได้ยินอะไร
ความลับป่าลับแล
ความลับของป่าลับแลนั่นน่ะแล้วความลับที่นายได้ยินเนี่ยมันว่ายังไง
ป่าลับแลจะมีประตูประตูหนึ่งที่ชื่อว่าประตูสุสานมันจะเปิดทุกคืนเดือนแรม
เฮ้ยนี่มันคืนนี้นี่หว่า
เออว่ะ
ใช่แต่เราจะออกเดินทางตอนนี้ไม่ได้มันอันตรายเกินไป
เอ้างั้นเราก็เดินทางพรุ่งนี้ก็ได้นี่นะมีเวลาตั้งเยอะแยะ
พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้าและหาประตูสุสานให้เจอก่อนเวลาเพล
ประตูจะปิดตอนเที่ยง
BUGABOOINTER